สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่รายการพี่พาไป วันนี้นะคะ เราจะไปต่างประเทศกันค่ะ แต่ประเทศไหน 안녕하세요 감사합니다 เราจะไปที่ประเทศเกาหลีกันนะคะ วันนี้คือเราจะคุยกันเรื่องเรียนต่อที่ประเทศเกาหลีกัน ถ้าสมมติว่าเฮ้ยเราพูดภาษาเกาหลีไม่เป็นแต่อยากไปไปได้ไหมมีทุนการศึกษาไหมที่ไหนน่าเรียนบ้างชีวิตความเป็นอยู่เป็นยังไง วันนี้เราจะตอบได้ทุกคำถาม เพราะว่าแขกรับเชิญของเรา import มาจากประเทศเกาหลีเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาคือใคร เราไปเจอเขากันเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กับแขกรับเชิญที่บอกเลยว่าห่างไกลเราที่สุดเป็นครั้งแรกนะคะ เพราะเขาอยู่ถึงประเทศเกาหลีนะคะ สวัสดีค่ะน้องซอน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ก้อย
สถานการณ์ที่เกาหลีตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วอะ
สถานการณ์ดีขึ้นมากเลยค่ะการไปนั่งร้านกาแฟหรืออะไรได้ปกติแล้วแต่ว่าคนเกาหลีเขาจะเหมือน คิว อาร์ code เช็คอินตอนเข้าสถานที่ต่างๆร้านอาหารอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่แมสตลอด
อ๋อ ก็คือมีความเป็นระบบระเบียบสูงเนาะ แล้วตอนนี้เนี่ยเราทำงานอะไรอยู่
เป็นครูสอนภาษาไทยให้คนเกาหลีค่ะในสถาบันที่ทางนั้นตอนนี้ก็จะแบบได้เห็นว่าคนเกาหลีชอบซีรีส์ไทยหรือแบบคนเกาหลีดูแบบว่าดูละครไทยแล้วก็มาเรียนภาษาเกาหลีก็เยอะตอนแรกคือหนูคิดตลอดเลยว่าการที่คนเกาหลีเนี่ยเขาจะมาเรียนภาษาไทยอ่ะน่าจะแบบมีสามีภรรยาเป็นคนไทยหรือเปล่าหรือว่าต้องไปทำ
เฮ้ยน่ารัก
business ที่ที่ไทยหรือเปล่า แต่ไม่ใช่เลยค่ะ คือหลายๆคนเขาบอกว่าเขาไปไทยกลับมารู้สึกแบบประทับใจที่ประเทศไทยของกินอร่อย คนไทยน่ารักหรือแก๊งแบบมันจะมีแก๊งวันเสาร์ชอบมากก็คือเป็นเด็กติดซีรีส์ที่เหมือนเราอะค่ะที่แบบติดซีรีส์ไทยใช่เตนิวแบบคลาสมันจะมีคลาสหนึงที่แบบรวมแฟนคลับเตนิวหรือแบบว่าแฟนคลับไบรท์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
เหรอ
มานั่งเรียนขนาดหนูบอกวันนี้หนูจะแบบสัมภาษณ์กับก้อยเขาบอกรู้จักก้อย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 อย่างเงี้ย
กล้วยกล้วย กล้วยกล้วย โอ้น่ารักมากน่ารักมาก ทีนี้อยากรู้ว่าซอนเนี่ยอยู่ที่เกาหลีคืออยู่มานานเท่าไหร่แล้วกี่ปีแล้ว
ตอนนี้ประมาณแปดเกือบจะเก้าปีแล้วค่ะ
เฮ้ยไปตั้งแต่อายุเท่าไหร่อ่ะ
ไปตั้งแต่ยี่สิบค่ะพี่ยี่สิบกว่าๆเกือบยี่สิบเอ็ดตอนนี้ยี่สิบเก้าแล้วค่ะ
ซอนไม่ใช่พี่นะซอนซอนเป็นพี่ก้อยนะก้อยไม่ได้เป็นพี่ซอนนะ
เอาเหรอโอเคค่ะน้องก้อย
เอ้า เอาเปลี่ยนซะกันเอางี้เราเป็นเพื่อนกันละกันเพราะวัยเราห่างกันแบบปีเดียวโอเคซอนทีนี้เออก็อยากรู้ว่าไปตั้งแต่ยี่สิบคืออะไรที่ทำให้ซอนเลือกไป
โอเคค่ะ ค่ะ เป็นเด็กเหมือนใกล้ๆแบบปริมณฑลที่ค่อนข้างแบบติดซีรีส์เกาหลีอะค่ะคือเหมือน
เด็กบริสุทธิ์
<laughs> จะบอกกรุงเทพก็ไม่ได้ก็คือแต่ตอนน่ะได้เรียนมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแล้วที่ไทย ก็คือเรียนถึงปีสองแล้วอะค่ะแต่ว่าคราวเนี้ยเราก็มารู้ว่า
อือหือ ค่ะ
เราไม่ได้ชอบการเรียนแบบนี้เลย เราก็จะโดดลงไปดูซีรีส์ตลอดอยู่ในหออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม สักเรื่องซิที่แบบนี่คือชอบที่สุดในชีวิต
หลับตาจำได้คือเจ้าหญิงวุ่นวายกับเจ้าชายเย็นชา
Princess Hour ฉันก็ชอบมาก พอเรียนไปปีหนึ่งเรารู้ตัวทันทีว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ทางอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะก็เลยบอกกลับไปงงๆบอกกับพ่อว่าพ่อหนูไม่อยากเรียนมหาลัยแล้วขอลาออกได้ไหมหนูอยากดูซีรีส์ลาออกมาดูซีรีส์หกเดือนเต็มๆเลยค่ะพี่ก้อย
เหรอ เฮ้ยพีคขอลาออกโดยที่ไม่ได้จะไปเรียนต่อแต่ขอออกมาดูซีรีส์เลยเหรอ
ใช่ค่ะบอกพ่ออย่างนี้เลยพ่อหนูขอลาออกได้ไหมแล้วพ่อก็ถามว่าอยากทำอะไรล่ะบอกพ่อดูซีรีส์อย่างเดียวไม่ได้หรออะไรอย่างเงี้ยพ่อก็เหมือนแบบว่าพ่ออะเลี้ยงลูกได้พ่อมีเงินให้ลูกวันละหนึ่งร้อยบาทลูกจะอยู่อย่างเงี้ยไปจนตายพ่อก็ให้หนึ่งร้อยบาทเราก็โอเครับข้อเสนอแล้วก็มาอยู่บ้านหกเดือนดูซีรีส์
เฮ้ยสะใจมากทีนี้พอหกเดือนปุ๊บแล้วแล้วยังไงต่อ
แล้ว ซับมันมาช้าค่ะพี่เวลาเราจะดูอ่ะแบบมันไม่อยากดำน้ำอ่ะมันแบบอึดอัดมากหรือว่าเราควรไปเรียนภาษาดีไหมเอาเงินค่าขนมที่เก็บไว้อะค่ะไปเรียนภาษาเกาหลีวันเสาร์อาทิตย์ เพื่อที่ไม่อยากรอซับ
อุ้ยนี่ชอบจริงๆนะ
แล้วคราวนี้พอไปเรียนเราดันค้นพบเขาเรียกอะไรพรสวรรค์ ของเราก็คือด้วยจากดูมาเยอะอะค่ะมันจะสะมันจะซึมซับโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะสำเนียงพอเราไปเรียนเสร็จปุ๊บเราจะเก่งกว่าเพื่อนเราจะมีสำเนียงของเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละมันทางเราแล้ว
โอ้ยแต่คือใช้เงินตัวเองในการเรียนเสาร์อาทิตย์เลย
ใช่ค่ะเงินที่พ่อให้วันละร้อยอะค่ะก็เก็บนั่นแหละไปเรียน
โอ้ น่ารักมากโอเคทีนี้พอเรารู้สึกว่าเป็นพรสวรรค์เราแล้วเราแล้วไงต่อแล้วเราไปหาข้อมูลยังไงว่าเราจะไปเรียนที่ไหนหรือเรียนคณะอะไรของที่เกาหลี
เราก็จะใช้เวลาอยู่กับครูเกาหลีที่โรงเรียนภาษาแล้วก็ไปแบบเข้าสารบ้างให้เจอคนเกาหลีอะค่ะไปตามโบสถ์เกาหลีต่างๆที่เขาที่ไหนมีคนเกาหลีต้องมีหนูอะค่ะเรามีเพื่อนเกาหลีเพื่อนเกาหลีก็เลยบอกว่าเอ้าไม่คิดจะเรียนต่อเหรอบอกก็ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเรียนอะไรชอบเกาหลีขนาดนี้ก็ไปเกาหลีสิ
เออจริง
เราก็แบบ มานั่งคิดเออ เราควรจุดประกายว่าไปเกาหลีไหม แบบเผื่อจะได้ไปแบบอยู่ในฉากนั้นฉากนั้น <laughs> แบบที่เราดูในซีรีส์เราก็เลย หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตอะค่ะถ้าจะไปเกาหลีต้องทำยังไง แล้วเพื่อนเกาหลีก็บอกว่าลองเข้าเว็บไซต์ของมหาลัยต่างๆมันจะเขียนคำว่าทุนการศึกษาแทบจะทุกมหาลัยของเกาหลีจะมีช่องที่บอกว่าทุนการศึกษาค่ะแต่เขาเนี่ยตอนได้มีโอกาสไปเข้าค่ายกับกลุ่มนักศึกษาเกาหลีที่เขามาทำกิจกรรมเอ่อที่ไทยอะค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมหาลัยเนี้ยอยากไปจังเลยเพราะว่าเราได้ไปอยู่กับพี่เขาที่พัทยาแบบแก๊งสี่สิบคนคนเกาหลีอะค่ะเฮ้ยฉันอยากเป็นนักศึกษาเกาหลีจังเลยอะไรอย่างนี้
อะ
เราก็เลยเหมือนบอกพี่ๆเขาว่าหนูจะเข้ามหาลัยพี่ให้ได้
เราเข้าที่มหาลัยอะไรนะคะ
มหาลัยแพ็กซอกอะค่ะ ที่จะอยู่
แพ็คซอก
ใช่อยู่ต่างจังหวัดนิดนึงที่แพ็กซอกเขาจะอยากเขาอยากทำให้มันเป็น global อะค่ะเขาก็เลยมีทุนสำหรับคนต่างชาติเยอะมากเออมันมีทุนนะแล้วถ้าเราสอบระดับภาษาได้ระดับเนี้ยมันจะมีทุนให้เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วหนูก็ลองสอบดูแล้วก็ลองยื่นเอกสารให้มหาลัยดูปรากฏว่าได้ทุนร้อยเปอร์เซ็นต์ค่าเทอม
โอ้ยเก่งมากเก่งมากแป๊บนึงนะแล้วอันนี้คือคณะคณะอะไรคะ
ตอนแรกคือด้วยความฝันว่าคนอย่างเราถ้าไปเกาหลีก็ไปเรียนเกาหลีสิก็เลยเลือกเอกภาษาเกาหลี
ไปเลย
เลยค่ะ ใช่เพราะกลับมาจะได้แบบเป็นอาจารย์ภาษาเกาหลีที่ไทยอะไรอย่างนี้ตอนนั้นคิด
อืม อ่าอ่าก็คือสุดทางของความเป็นเกาหลีเลย ทีนี้
ใช่ค่ะ
การสอบเพื่อให้ได้ทุนเนี่ยหรือสอบไปเนี่ยมันยากไหมน้องเตรียมตัวนานไหม
แล้วแต่เราเลือกมหาลัยค่ะเพราะบางทีเราเคยเห็นว่าเพื่อนๆหลายคนจะต้องแบบเหมือนอยากเข้ามหาลัยที่มันเป็น top five อะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นก็จะต้องดูทั้งเกรดดูทั้งอะไรแต่ว่ามันมีโอกาสหลายมหาลัยที่มันอยู่ต่างจังหวัดอะค่ะเขาแค่รับคะแนนภาษาเกาหลีเขาก็รับแล้วอะค่ะเขามีทุนให้เยอะแยะเลยซึ่งของซอนเลือกไปในเกณฑ์สอบภาษาให้ได้ระดับหนึ่ง
อือหือ อ๋อ อืมก็คือมีคะแนนที่ชัดเจนว่าโอเคถึงนี้ผ่านเข้าไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ที่สำคัญน้องๆต้องสอบ TOPIK ค่ะก็คือเป็นระดับภาษาเกาหลีเพราะทุกมหาวิทยาลัยที่เกาหลีเขาจะดูเกรดตัวนี้
ซึ่ง TOPIK ระดับไหนที่เรารู้สึกว่าโอเคควรอย่างน้อยควรจะต้องทำให้ได้ประมาณเนี้ยมันถึงจะติดในมหาลัย
ตอนนี้มหาลัยเกาหลีต่างๆจะ request ที่เขาจะเรียกเป็นระดับเขาจะเรียกว่ากึบถ้าคนเรียนเกาหลีจะรู้เขาจะเรียกกึบกึบสี่ถึงกึบห้าเนี่ยค่ะก็คือถือว่าโอเค
โอเคอ่าแปลว่าคนที่เออจะไปเกาหลีคือคุณควรได้เท่านี้นะฝึกฝนตนเนาะพี่อยากรู้ว่าพอเข้ามหาลัยหรือพอเข้าไปเรียนจริงๆแล้วอะมันเป็นยังไงบ้าง
ก็คล้ายๆกับที่เราคิดไว้แบบมันก็คล้ายๆกับการดูซีรีส์เลยก็คือมีเพื่อนเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีแบบกิจกรรมนักศึกษามีนู่นมีนี่ให้แบบเราแบบละลานตาหมดเลยคือเหมือนคนเกาหลีเขาจะเน้นเข้าเหมือนชมรมอะค่ะมันก็จะมีเวลาเราเขารับเฟชชี่อะค่ะเขาก็จะมี อาทิตย์หลังเปิดเทอมหนึ่งอาทิตย์นะคะเขาจะมีการรวมตัวเอาชมรมต่างๆมาเปิดบูธเพื่อดึงน้องๆเข้าอะค่ะก็จะมีเล่นเกมกับรุ่นพี่หรือรุ่นพี่มาขายของอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเฮ้ยที่เราเห็นในซีรีส์นี่นาอะไรอย่างงี้
ซึ่งเราชอบเราชอบอยู่แล้ว
ใช่ ค่ะ
อ่ะแล้วแล้วเราเรื่องเรียนอ่ะมันมันเหมือนมันมันยากง่ายกว่าตอนเราเรียนที่ไทยเยอะไหม
ยากกว่าเยอะค่ะเพราะว่าที่เกาหลีจะเน้นในการทำโปรเจกต์กลุ่มมากทุกอาทิตย์เลยอะค่ะถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับชุดนะคะก็คือใส่อะไรไปก็ได้คือแบบอยากใส่อะไรใส่ไปเลยเต็มที่ เพื่อนบางคนแบบอยู่หอแบบใส่ชุดนอนมาแบบนั่งเรียนก็มีค่ะก็คือเขาไม่ได้แคร์ถึงเรา
ก็คือชิวๆเขาไม่ซีเรียสว่าจะใส่ชุดอะไรแค่มาเรียนก็พอ
ใช่ค่ะ
แล้วสอบอ่ะเวลาสอบแบบสอบกลางภาคสอบปลายภาคที่แบบเด็กไทยมันต้องอ่านหนังสือก่อนสอบของเราคือเป็นยังไงยากไหม
มันยากมากค่ะมันไม่มีข้อกาที่หนูใฝ่ฝันเอาไว้ เราต้องเขียนเหมือนแทบจะเป็นเหมือนรายงานเลยอะค่ะพี่แบบ มันยากอะแล้วก็คนเกาหลีก็ค่อนข้างเหมือน เหมือนชิงดีชิงเด่นในเรื่องคะแนนมากอะ
แข่งขันสูงใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่า เกรดของเขามันมันทำให้มีผลต่อทุนของเขาด้วยอะค่ะก็เลยช่วงสอบคือตัวใครตัวมันค่ะที่เกาหลี
อ๋อ แล้วมันช็อกป่ะเพราะว่ามันหมายถึงว่าแล้วเราเตรียมตัวในการแบบปรับเปลี่ยนกับสิ่งที่มันเปลี่ยนไปยังไงอะ
ช่วงเทอมแรกมันจะหนักมากเลยค่ะเพราะว่าแบบทุกอย่างคือใหม่หมดแต่พอพอได้เรียนไปเทอมนึงมันก็จะเริ่มรู้แล้วค่ะว่าจะต้องเตรียมยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอตอนสอบมันจะแยกย้ายถูกปะกับเพื่อนๆแต่จริงๆแล้วปกติแก๊งเพื่อนปกติอะที่เกาหลีเขาเป็นกลุ่มก้อนยังไง
คล้ายๆไทยค่ะเขาจะอยู่เป็นกลุ่มแต่ว่าคราวเนี้ยด้วยความว่าคนเกาหลีเขาก็จะเหมือน ส่วนใหญ่จะอยู่หอค่ะ
อยู่หอ
จะอยู่หอ ก็สามารถว่าหลังเลิกเรียนก็จะกลายเป็นเหมือนที่เราเห็นในซีรีส์อะค่ะแบบว่าออกไปกินไก่ทอดออกไปกินแบบเบียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็วัฒนธรรมการกิน
โซจูโซจู
เหล้าเต็มที่ค่ะ
ด้วยความที่เราเป็นคนไทยอ่ะมันก็จะมีหลายครั้งที่สมมติว่าเด็กจากต่างชาติเหมือนแบบเปลี่ยนแบบไปเรียนต่างประเทศบางทีมันก็จะมีเรื่องของการบูลลี่หรือว่ารู้สึกว่าไม่เข้าเออตัวซอนเคยเจอปัญหานี้บ้างไหมหรือมีคนที่เคยเจอปัญหานี้บ้างไหม
ช่วงเนี้ยเขาจะเริ่มเปิดใจอยากมีเพื่อนต่างชาติแล้วสมมุติเวลาเช็คชื่ออย่างเงี้ยก็จะแบบคิมมินซูโมโมอะไรอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งก็จะแบบอะไรอะคนคำพอนคืนอย่างเงี้ยเป็นชื่อภาษาไทยที่พูดเป็นภาษาเกาหลีทุกคนก็จะหันมาพูด เป็นภาษาชาติแบบอย่างเงี้ย ใครอะสักพักเวลาเลิกเรียนเขาก็จะมาทักทายเราแบบสวัสดีค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อรอโอ้ยน่ารักคือเขาก็ welcome เขาก็ดีกับเรา
ใช่ ถามว่าบูลลี่ไหมจะไม่ได้บูลลี่แบบที่เราเข้าใจว่าเธอเป็นคนต่างชาติฉันไม่ยุ่งกับเธอจะไม่ขนาดนั้นค่ะแต่
อืม
จะเป็นในกรณีที่เวลาเหมือนที่บอกค่ะทุกอาทิตย์จะแบ่งงานกลุ่มถูกไหมคะเราจะเป็นคนที่เขาไม่ค่อยรับเข้ากลุ่ม
ค่ะ ทำไมอ่ะ
อุปสรรคทางภาษาของเราอ่ะมันจะไปดึงการทำงานของเขาอะค่ะ
โอ
คือเขาต้องร้อดอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นว่าจะเหลือเด็กต่างชาติในห้องมันก็จะมีแบบเวียดนามคนนึงไทยคนนึงอะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องมารวมกลุ่มทำกันเองในกลุ่มนักศึกษาต่างชาติหรืออาจจะมีผู้เสียสละคนเกาหลีหนึ่งคนเข้ามาอยู่ในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะรู้สึก
เอาเหรอ
น้อยใจช่วงนั้นนิดนึง
อ๋อแสดงว่าแสดงว่าสมมติอันนี้มันเป็นเป็นช่วงแรกคือแสดงว่าการจับกลุ่มส่วนใหญ่ก็คือส่วนใหญ่คนเกาหลีก็จะไปอยู่กับคนเกาหลีด้วยกันต่างชาติก็จะมารวมกันอะไรอย่างนี้
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วการที่เราเรียนที่ไทยใช่ไหมเราเรียนเออภาษาไปประมาณนึงแต่พอไปใช้ชีวิตจริงๆที่ล้อมรอบไปด้วยคนเกาหลีทั้งหมดมันเป็นเรื่องยากสำหรับเราไหมหรือเรารู้สึกว่าเราเราเตรียมตัวมาดีพอละ
ยาก มาก ยากค่ะเพราะว่า
ยากมาก
ใช่มันจะกดช่วงแรกๆมันจะกดดันมากเพราะว่าหนึ่งมันไม่ใช่ภาษาของเราอะค่ะถึงเราจะเรียนภาษาแล้วมันมันต่างจากการเรียนภาษาตรงที่ว่ามันเป็นการเรียนเนื้อหาหลักสูตรที่มันเป็น เฉพาะทางโดยที่ใช้ภาษาต่างประเทศอะค่ะก็เลยต้องแบบกลับมาอาจจะต้องแบบอัดเสียงเวลาอาจารย์ เวลาอาจารย์อาจารย์เลคเชอร์ใช่ค่ะแล้วก็กลับมาฟังที่หอหรือว่า
พูด
เอ่อดูหนังสือเพิ่มหรือว่าข้อมูลที่คล้ายๆกันหนูอาจจะไปเปิดในเว็บไทยอะค่ะความยากของหนูคือเมื่อก่อนภาษาเกาหลีมันไม่ได้ดังถูกไหมคะถ้าเราจะหาเราไม่สามารถ search dictionary ตรงตัวจากภาษาไทยเป็นเกาหลีได้แล้วต้องจากไทยไปอังกฤษก่อนแล้วอังกฤษถึงมาเกาหลีอย่างเงี้ยค่ะมันต้องแบบวุ่นวายนิดนึง
อ๋อเพราะเราคือคือเราคือแปดปีที่แล้วมันยังไม่ได้รุ่งแบบรุ่งเรืองเท่าวันนี้
ใช่ค่ะตอนเรียน ยังไม่ได้ดังขนาดเนี้ยค่ะ
จริงๆซอนเนี่ยตอนแรกเข้ามหาลัยหนึ่งแล้วมันเกิดเรื่องราวที่จริงๆเรามีการย้ายมหาลัยเพราะอะไรเล่าให้คนฟังหน่อยได้ไหมคะ
อืม ไปอยู่ในวัฒนวัฒนธรรมเกาหลีที่เราใฝ่ฝันมานานนะคะเราก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องเรียนเราก็จะแบบ เย็นนี้ฉันไปไหนดีฉันเย็นนี้ไปไหนดีไปกินที่ไหนกับเพื่อนดีอะไรอย่างเงี้ยจนไม่ได้สนใจการเรียนก็ทำให้เราหลุดเหมือนเกณฑ์เราหลุดทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อเราหลุดทุน
เราหลุดทุนตั้งแต่ประมาณปีหนึ่งเทอมสองแต่มหาลัยเขาก็จะอนุโลมว่าโอเคงั้นเดี๋ยวหาทุนอื่นมาโปะให้เดี๋ยวหาทุนอื่นมาโปะให้อนุโลมไปเรื่อยๆแต่เราก็ยังปรับตัวไม่ได้อะค่ะก็ยังแบบฉันจะเล่นอะกลายเป็นว่า
อือฮึ
มันมันหลุดจริงๆจนที่ว่ามันต้องจ่ายค่าเทอมแล้วอะค่ะซึ่งค่าเทอมมันถ้าตีเป็นเงินไทยก็แสนกว่าบาท
อืม
เราก็เลยแบบทำไงดีอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่า
อือฮึ
ไปทำงานพิเศษทำงานพิเศษแล้วมันอยู่ไกลตอนนั้นคือเดี๋ยวอยู่ชอนอันที่จะห่างจากโซลประมาณสองชั่วโมงคนต่างชาติส่วนใหญ่อะเป้าหมายการทำงานคือในโซลค่ะในโซลจะมีงานให้คนต่างชาติเยอะถูกไหมคะในการทำ
อ๋อ ค่ะ
พาร์ทไทม์อะไรอย่างเงี้ย แล้วหนูได้งานพาร์ทไทม์ที่โซลหนูก็เลยแบบโอ๊ยไปกลับสองชั่วโมงสองชั่วโมงมันรวมเป็นสี่ชั่วโมงมันเหนื่อยเราก็เลยโอเค ตอนนั้นเราได้งานร้านอาหารไทยร้านอาหารไทยที่ที่เกาหลีอะค่ะในโซล แล้วคราวนี้
จ้ะ
เราก็เลยเหมือนย้ายไปใกล้ๆกับร้านนะคะแล้วก็เป็นมหาลัยที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงเหมือนกัน แล้วแต่ที่เกาหลีอ่ะหนูชอบระบบหนึ่งค่ะเขาสามารถโอนหน่วยกิตของที่เก่าไปที่หนึ่งก็คือตอนปีสองอะค่ะเราจบปีสองเทอมสองเราสามารถย้ายไปมหาลัยไหนก็ได้ค่ะมันคือเขาเรียกว่าแพมยิป
อืม
ก็คือไม่ต้องไปเริ่มปีหนึ่งใหม่
อ๋อเหมือนเราเราเรียนอะไรมาแล้วเราก็เก็บไว้พอเราย้ายปุ๊บโอเคสุดที่เราเรียนไปแล้วโอเคเท่ากับเราเรียนไปแล้ว
ใช่ค่ะ เอาหน่วยเนี้ย ถ่ายไป ใช่ค่ะ คนละคณะก็ได้ค่ะคนละคณะแต่ว่าเราก็ไปเก็บเอวิชาเอกใหม่
ย้ายมหาลัยแล้วเรายังเป็นคณะเดิมไหม
ไม่ค่ะคือตอนแรกที่หนูบอกว่าที่มันหลุดทุนด้วยหนึ่งเหตุผลหนึ่งก็คือมันยากใช่ไหมคะสองก็คือเราไปเลือกเอกภาษาเกาหลีที่มันมีทั้งกลอนทั้งประวัติศาสตร์มันหนักๆอะค่ะ เราก็เลยตอนเราย้ายมหาลัยใหม่เราก็เหมือนไม่ละฉันจะไม่เรียนแบบเป็นแบบเปิดหนังสือขนาดนั้น ช่วงนั้นก็แบบเริ่มดูเกี่ยวกับเรื่องแบบว่าสนใจเรื่องจิตวิทยาค่ะดูคน
อือหือ อ่า
ผู้ชายคนนั้นเขาชอบเราไหมหรือเอ่อผู้ชายชอบผู้หญิงแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเกี่ยวกับจิตวิทยาทั้งนั้นโอเคฉันจะไปจิตวิทยา
เออ ฉันชอบเธอจริงเลยอ่ะเธอแบบว่าใช้ชีวิตสุดทางมาก แล้วพอเราไปอยู่อย่างนี้ค่าครองชีพสูงไหมน้องต่อวันเนี่ยคิดว่าเงินเท่าไหร่ในการใช้จ่ายที่มันถือว่าพอสำหรับเด็กที่จะไปเรียนอะ
ถ้าเป็นช่วงมหาลัยก็คือมันก็ เขาเรียกว่ามันก็อยู่หอมันก็อะไรไม่ได้เยอะมากแต่ว่าพอมาทำงานนะคะค่าบ้านเราก็ต้องจ่ายเองค่าบ้านก็จะตีตั้งแต่แบบหมื่นห้าพันบาทถึงประมาณแบบสองหมื่นบาทก็มีแล้วแต่เราเลือกที่อยู่อะค่ะแล้วก็ค่ากินแต่ละวันวันหนึ่ง อย่างในโซลกินข้าวมื้อหนึ่งก็ประมาณสองร้อยแปดสิบบาทถึงสามร้อยบาทอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
กาแฟแก้วหนึ่งก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเราก็อาจจะใช้ค่อนข้างสูงนิดนึงแต่ว่าบางทีเราเป็นคนไทยอ่ะเรา ที่บ้านเราอาจจะทำอะไรง่ายๆกินอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยประหยัดตรงนี้นิดนึง
แล้วเราเดินทางยังไงอะ
รถบัสหรือรถใต้ดินก็คือบางทีก็นั่งใต้ดินแล้วไปสลับบัสแต่เกาหลีเขาจะมีข้อดีค่ะก็คือมันจะมีบัตรบัตรทีมันนี่อะค่ะสมมุติเรานั่งใต้ดินมาแล้วเราจ่ายใต้ดินประมาณพันสามร้อยวอนก็สี่สิบกว่าบาทอะค่ะแล้วตึ๊ดหนึ่งแล้วพอเราขึ้นมาจากใต้ดินแล้วเราขึ้นรถบัสอะค่ะเขาเรียกว่าเปลี่ยนสายโดยไม่บวกเงินเพิ่ม
อือฮึ อ่า
คือ สามารถลิงก์กันไปได้หมดเลย
คือเขาวางผังเมืองไว้แล้วว่าโอเคสำหรับเส้นนี้มันคือราคานี้ไปได้เลยอันนี้คือค่าใช้จ่ายแต่เราบอกว่าเราเนี่ยได้ไปหางานพาร์ทไทม์นู่นนี่นั่นด้วยแล้วงานพาร์ทไทม์ปกติที่เออส่วนใหญ่เขาทำกันคืออะไรแล้วก็เงินที่ได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อะเนาะ
ใช่ ค่ะ อืม ค่าเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าค่าชั่วโมงมันจะตกประมาณชั่วโมงละประมาณสามร้อยบาทหนึ่งหมื่นวอน
อือหือ
แล้วค่ะก็คือก็ค่อนข้างโอเคแล้วก็หนูก็ทำหลายอย่างนะคะไปเหมือนทำความสะอาดโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยปิดเทอมก็แบบไปปลูกผักในสวน
เหรอ
บ้าง ด้วยความที่เราไม่ได้เงินใช้เงินจากทางบ้านที่ไทยอะค่ะก็ต้องอยู่ให้รอดก็มีอะไรก็ทำแต่ที่ที่ดีที่สุดแล้วหนูรู้สึกว่ามันเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือร้านอาหารไทย ก็คือหนึ่งได้อยู่กับเชฟพี่ๆเชฟคนไทยเงินเดือนก็ค่อนข้างโอเคแล้วก็ได้แบบเหมือนได้คุยกับคนเกาหลีที่เขาชอบประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเข้าใจ โอ้ยนี่ถือว่าใช้ชีวิตเมามันมากนะแล้วก็คือก็คือพอเราตัดสินใจไปแล้วเราต้องสู้ให้ให้ตัวเองแบบว่าใช้เงินของตัวเองอะเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนมีเรื่องนึงน้องไม่น้องซอนคุณซอนเนี่ยได้ไปเป็นนักแสดงร่วมในในซีรีส์หรือในอะไรคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
คือด้วยเพราะว่าเราสอนนักเรียนเยอะถูกไหมคะมันก็ได้สอนไอดอลเกาหลีบ้างนักร้องเกาหลีบ้างหรือนักแสดงเกาหลีบ้างมันจนจนเราเห็นเขาแล้วเราก็แบบเราชอบซีรีส์นะเราชอบซีรีส์จนวันหนึ่งเราดูแบบ เฮ้ยเราอยากเอาตัวเองอะไปอยู่ในซีรีส์จังเลย แล้วนักเรียนก็บอก
น่ารัก
ลองสิลองสิเราก็เลยเหมือนแบบว่าด้วยความว่าเรามีเวลาบ้างเราก็เลยไปสมัครเรียนเป็น film acting school เฮ้ยสิ่งเนี้ยแหละที่เราชอบอาจารย์สอนการแสดงคนแรกหนูว่าคือจะเป็นคุณพักอึนซอกอะค่ะที่ถ้าใครดูเพนท์เฮาส์ก็จะรู้จัก เป็นโลแกนลีอะไรอย่างเงี้ยพอเราเรียนไปเรื่อยๆเราก็ไป
พักขึ้นซอ
casting เรื่อยๆจนเอ่อได้เป็น extra ค่ะก็คือเป็นเป็นตัวประกอบเรื่อง Start Up ได้ถ่ายซีรีส์กับซูจี ใช่ก็วันนั้นไปถ่ายกับซูจีอยู่แบบแปดเก้าชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีความสุขไหม
ได้เห็นแบบคนที่เราเห็นในทีวีในซีรีส์แล้วแบบมายืนอยู่กับเราประมาณทั้งวันอะไรเงี้ยได้ได้เห็นซีรีส์ที่เรารักมีวิธีในการผลิตยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะได้อยู่กับทีมงาน
แกมันมันมันผลิตยังไงเอาเอาแล้วกูไปแล้วเพราะว่าพี่อินเรื่องนี้
มันซีเรียสมากเลยค่ะ คือทุกคนคือวิ่งแบบยุ่งกันทุกคนทุกอย่างต้องทำแข่งกับเวลาแล้วก็เหมือนด้วยความว่าชอบอะไรเงี้ยเขาก็แบบว่าเรียกทำอันนู้นเรียกทำอันนี้แล้วก็โอเคค่ะโอเคค่ะ
สานฝันสานฝันวัยรุ่นคือไปเล่นอีกเรื่องหนึ่งด้วยคือได้รับอีกเรื่องหนึ่งชื่อเรื่องอะไรนะคะ
Racket Boy ค่ะที่เพิ่งเข้า Netflix ค่ะ
เอ อ พี่ยังไม่ดูเดี๋ยวพี่ไปดูแล้วพี่เฮ้ยถ้าพี่เจอพี่จะเอ้ยแคปทุกคนไปตามดูน้องซอนกันด้วยนะคะคุณซอนนะคะพี่ถือว่าเราค่อนข้างประสบความสำเร็จในทางที่ตัวเราเลือกนี่บอกเลยว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราขอลาออกมาเพื่อมาดูซีรีส์แต่เอาจริงคนที่แค่ทำตามฝันมันไปได้สุดหมด พี่เลยอยากรู้ว่า ถ้าคนที่เขาไม่มีพื้นเกาหลีเลยตอนเนี้ยแล้วเขาอยากไปอ่ะเขาควรเตรียมตัวยังไงแล้วแล้วเรามีวิธีการฝึกเกาหลีให้เร็วได้ยังไงบ้าง
เราเรียนรู้แบบว่าพื้นฐานภาษาเกาหลีเดี๋ยวนี้ตามใน YouTube ก็มีให้เรียนฟรีเยอะหรือว่าเอ่อตามสถาบันเดี๋ยวนี้ที่ไทยก็อาจจะราคาแล้วแต่ rate ของแต่ละที่ก็เรียนไปด้วยแล้วก็ให้เปลี่ยนโลก รอบๆอะค่ะให้มันเป็นสิ่งที่เราชอบอย่างฟังเพลงหนูก็จะเปลี่ยนเป็นเพลงเกาหลีหมดเลยซีรีส์ก็เกาหลี
เออ
นั่งเขียนบางทีนั่งคุยคนเดียวแบบ ฟูจิอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ <laughs> คือแบบด้วยความต้องใช้เอาเอายกเกาหลีมาอยู่ในตัวเราอะค่ะมันจะทำให้ทุกภาษามันเกิดจากความเคยชินค่ะ
พี่อยากรู้ว่าเออถ้าสมมติว่าไปแล้วแล้วแล้วเราหวังที่จะทำงานฐานเงินเดือนขั้นต้นเขาอยู่ที่เท่าไหร่
ตีว่าประมาณห้าหมื่นเจ็ดห้าหมื่นแปดถึงประมาณหกหมื่นบาทอะค่ะสตาร์ทนะคะก็คือประมาณหนึ่งล้านแปดแสนวอนถึงสองล้านวอน
ปังเนาะก็คุ้มคุ้มค่าครองชีพนะอ่ะก็พูดกันตรงๆ
ใช่
คือไม่ว่าจะสายงานไหนส่วนใหญ่ก็จะสตาร์ทอยู่ที่ประมาณนี้เนาะ
สตาร์ทประมาณนี้แล้วก็ค่อยเหมือนตามอายุการทำงานขึ้นขึ้นขึ้นไปแต่จบมาส่วนส่วนมากเป็นล่ามก่อนเป็นล่ามโรงพยาบาลเด็กไทยที่เรียนมหาลัยเกาหลีงานแรกๆที่เราได้คืองานโรงโรงพยาบาลล่ามโรง
อ๋อ
แล้วค่อยๆไต่เต้าไปงานอื่น
อืม แล้วเรื่องวีซ่าเรื่องการเสียภาษีแอสจากคนไปทำงานคนต่างประเทศมันอยู่ที่เท่าไหร่ยังไงบ้างอะน้อง
เรื่องเสียภาษีอะค่ะมันมันจะเสียตาม rate เงินเดือนที่เราได้อย่างเราได้ไม่สูงมากเขาก็จะประมาณสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดเปอร์เซ็นต์บางบริษัทดีหน่อยทำประกันสังคมให้บางอย่างโรงเรียนของซอนอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ทำเราก็ต้องทำเองซึ่งประกันสังคมก็จะอยู่ประมาณสี่พันกว่าบาทไทยลดไปยังค่ายาค่ะไปหาหมอทีก็เสียประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
โรงพยาบาลเขาจะแยกเหมือนโรงพยาบาลมหาลัยเหมือนแบบมหาลัยโซ University Hospital อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นก็คือต้องเป็นแบบป่วยหนักๆจริงๆก็คือจะไปที่นั่นแต่ว่าถ้าป่วยธรรมดาเป็นหวัดไออย่างเงี้ยค่ะเขาตามตึกต่างๆอะค่ะเขาจะมีคลินิกเราก็ไปได้คือเขาจะแยกเป็นประเภทเลยค่ะคลินิกตาคลินิกแบบว่าเป็นโรคปก้ติคลินิกฟันคือเราไปตามโรงพยาบาลที่เราป่วยได้เลยค่ะ
โอ เฉพาะ
แล้วหาได้ง่ายๆมาปากซอยก็มีโรงพยาบาลแล้ว
โอ้โห โอ้ก็คือแยกทุกอย่างค่อนข้างชัดเจนมากๆแล้วเราอยากรู้ว่ามันมีข้อเสียอะไรไหมที่เรารู้สึกว่าเอออันนี้เป็นควรข้อควรระวังหรือข้อเตือนใจสำหรับคนที่อยากจะไปอยู่เกาหลีในฐานะที่เราอยู่มานาน
ใช่ค่ะ อืมผู้ชายเกาหลีมันไม่ได้แบบดีทุกคนเหมือนที่เราดูในซีรีส์ค่ะก็คืออยากให้น้องๆระวังแบบสมมติมาเที่ยวเกาหลีอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบผู้ชายเกาหลีมาชนแก้วแล้วแบบเราจะแบบโอป้าอย่างนี้ก็คือระวังนิดนึงแล้วก็ผู้ชายเกาหลีก็ค่อนข้างสูบบุหรี่จัดคนเกาหลีสูบบุหรี่แบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ๋อโอเคงั้นก็คือหลักๆคือผู้ชายอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็นในซีรีส์หรือหวังไว้
ใช่ ใช่ค่ะ
ควรดูแลตัวเองหน่อยอันนี้เราถามข้อเสียไปแล้วแล้วข้อข้อดีที่เราชอบ
ชอบระเบียบวินัยของคนเกาหลี แล้วก็จะชอบเพื่อนเกาหลีอะค่ะที่แบบว่าเหมือนจะหากิจกรรมทำด้วยกันบ่อยๆอะค่ะขับรถไปเที่ยวต่างจังหวัดกันบ่อยหรือว่านั่งรถไฟไปเที่ยวอะไรด้วยความว่าบ้านเมืองเขาแบบสวยโรแมนติกจะไปไหนก็แบบถ่ายรูปสวยเพื่อนเกาหลีก็จะชอบพาไปถ่ายรูปที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกอบอุ่นในเพื่อนเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือชีวิตเพื่อนตอนที่แบบไม่ทำงานไปเที่ยว และในสังคมการทำงานจริงๆส่วนใหญ่เขาเขาทำงานแบบไหนคือความเป็นระเบียบของเขามันเบอร์ไหน
เกาหลีทำงานค่อนข้างเครียดค่ะก็คืองานคือแบบว่าเหมือนแทบจะเป็นชีวิตของเขาเลยแล้วก็เพื่อนร่วมงานก็คือไม่ได้ช่วยเหลือเราขนาดนั้นก็คือต้องตัวใครตัวมันนะคะถ้าเราพลาดอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาจะไม่ได้มาพูดสวยๆแบบเราไม่เคยทำที่ไทยเราไม่รู้นะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเขาพูดไม่สวยเลยแบบประมาณว่าแบบที่ทำงานนะไม่ใช่โรงเรียนถ้าจะเรียนไปเรียนโรงเรียนนู่นทำงานก็คือต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ยบางที อาจจะเราอาจจะต้องมารับตรงนี้นิดนึงอะค่ะถ้าเกิดจะทำที่นี่ใช่ค่ะ
คืออย่างคนไทยอาจจะมีวิธีการพูดประนีประนอม แต่นี่ก็ปะทะเลยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
พี่ว่ามีหลายคนมากตอนเนี้ยที่คงอยากไปเกาหลี แล้วเขาอาจจะแบบไปยังไงอะไรยังไงดี หรืออาจจะท้อแท้ว่ากูจะไปได้ไหม เราในฐานะคนที่เริ่มมาตั้งแต่แบบ
อืม
ศูนย์เลยกับกับเกาหลีเนี่ย เราช่วยให้กำลังใจเขาหน่อยหรือแบบมีวิธีการยังไงที่เป็นทริคของเรา
ก็มีน้องๆหลายคนเข้ามาถามบ่อยอะค่ะว่าแบบพี่หนูไม่มีเงินหนูจะไปเกาหลีได้ไหมหรือว่า
เออ
เออหนูจะทำยังไง เออซอนอยากให้น้อง คือวางแผนให้ชัดเจนว่าโอเคอยากไปแล้วเดี๋ยวนี้เกาหลีมีทุนการศึกษาให้เยอะมากเลยค่ะทุนเกือบแทบทุกมหาลัยถ้าไปเปิดมันมีทุนอยู่แล้วค่ะให้เราเช็คดีๆเช็คตามบ่อยๆเข้าไปทัวร์เว็บไซต์มหาลัยที่เราอยากเข้าบ่อยๆ แล้วก็สิ่งที่น้องต้องตั้งใจก็คือถ้าอยากเข้ามหาลัยที่มีชื่อเสียงหน่อยก็อาจจะต้องทำเกรดช่วงมปลายให้ดีหน่อย แต่ถ้าเกิด
อืม
เอ่อหนูแค่คือมหาลัยเกาหลีหนูอยากไปใช้ภาษาเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะให้น้องโฟกัสเรื่องเอ่อเกรด TOPIK อะค่ะที่มันเป็นข้อสอบภาษาเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
เกาหลีเฉพาะ
หาข้อมูลเยอะๆวางแผนให้ชัดเจนก็ ไม่น่าจะยากเกินไป
เออและที่สำคัญที่พี่ชอบมากที่พี่ว่ามันเป็นเทคนิคของซอนเลยที่พี่ฟังมาคือการยกเกาหลีมาไว้กับตัว ซึ่งนั่นจะทำให้ทุกอย่างเร็วขึ้นเนาะมันคือความเคยชินเนาะเรื่องภาษา
ใช่บางทีคุยคนเดียวค่ะเปิดซีรีส์ก็แบบ บูราบู
เล่นละครเล่นละครไปเรื่อยๆอุ้ยฉันชอบเธอเธอน่ารักจังเลย พี่ โอเคใครชาวเกาหลีท่านไหนนะคะ
ค่ะ
เอออยากเรียนภาษาไทยนะคะไม่รู้ฟังรู้เรื่องไหมเนี่ยก็สามารถทักซอนไปได้นะคะ ดีมากวันนี้วันนี้ขอบคุณซอนมากพี่รู้สึกว่าพี่อยากไปเกาหลีเลยพูดตรง ดูแบบดูเขาเรียกว่าอะไรเรามี passion แล้วเราก็ทำได้จริงอะ
ค่ะ
สานฝัน นั่นแหละค่ะก็รอดูนะคะเผื่อวันไหนเออซอนกับทงกับไทยหรือได้เล่นหนังเรื่องไหนอีกก็บอกนะคะจะได้ติดตามนะคะทุกคนไปหาตามหาซอนกันด้วยนะคะกับเรื่องล่าสุดเรื่องอะไรนะจ๊ะ
Racket Boys ค่ะเพิ่งเข้าใน Netflix ค่ะ
ทุกคนไปตามหาซอนกันด้วยนะอ่ะวันนี้ซอนขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆได้รับความรู้มากๆเลยค่ะ
ค่ะ
นั่นแหละน้องๆทุกคนนะคะคอมเมนต์กันมาเยอะๆหรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการไปเกาหลีนะสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาบอกได้เลยหรืออยากไปรู้ประเทศอื่นๆก็พิมพ์มาได้ว่าเฮ้ยอยากรู้ว่าไปเรียนต่อประเทศอะไรเดี๋ยวเรานะคะพี่พาไปจะไปจัดการหาคนมาคุยกับเราให้ได้ข้อมูลกันแน่ๆนะจ๊ะอ่ะอย่าลืมนะคะ
ขอบคุณค่ะ
sub subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดทุกอย่างคอมเมนต์มาเยอะๆนะจ๊ะแล้วไปเจอกันที่เทปหน้านะคะทุกคนวันนี้ซอนขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายน้องๆทุกคนบ๊ายบาย